สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาเช็คพลังงาน random นะ เป็นพลังงานสุ่มนะคะ ไม่ได้เอาดวงใครมาดูนะ วันนี้แม่หมอเจอพลังงานที่มีคนคนหนึ่งนะ เหมือนกับเขารอคอยให้คุณติดต่อมานะ คนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากนะ และไม่ได้คิดที่จะติดต่อคุณไปก่อน เพราะว่าอาจจะกลัวเสียหน้าหรือกลัวคุณไม่ตอบรับกลับมาก็ตามนะ แต่ก็รอคอยด้วยความหงุดหงิดใจนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เขาเห็นว่าคุณมีความสุขกับตัวเองนะคะ มีออร่า มีชื่อเสียง มีคนเข้าหาเยอะนะ แต่เขาก็เข้าหาคุณไม่ได้ อาจจะก่อนหน้านั้น อาจจะมีประเด็นกันเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาอยากเข้าหานะ แต่ว่า เขาทำไม่ได้นะ ต้องเก็บไว้อยู่ในใจ ก็รอคอยนะคะ แล้วก็แอบส่องคุณด้วยนั่นแหละ แล้วเขารู้สึกว่าคุณกับเขาอะมีความที่ คล้ายๆกันหลายๆอย่าง มีความคิดหรืออะไรต่างๆนานาที่มันลงตัวกันอย่างมากมายนะคะ เขาอาจจะรู้มาก่อนก็ได้ว่า ที่ผ่านมาเขาอาจจะรู้จักกับคนอื่นมามากมาย แต่เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่คลิกกับเขาได้ดีมากนะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องใดก็ตามที่อาจจะเคยพูดคุยกันพบเจอกันนะคะ ความคิดความเข้าใจอาจจะ เข้าใจกันได้ดีนะคะ ไม่ต้องพูดอธิบายมากนะ นั่นแหละ สิ่งที่เขาคิดอยู่นะตอนนี้แล้วอยากจะพยายาม อยากจะคืนกลับมาพูดคุยกับคุณเหมือนเดิมนะ บางคนเขาคนเนี้ยเขารู้สึกว่า ก่อนหน้านั้นอะที่เขานิ่งเงียบกันไป ที่เขาไม่ได้ติดต่อคุณมา ใช่ว่าเขาจะไม่คิดถึงคุณนะ แต่เขาพยายามปรับจูนตัวเองให้อยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างมีความสุข แต่และแล้วก็มันไม่สำเร็จนะ คนคนนี้อาจจะผิดพลาดไปอย่างมากมายนะคะ อยากเป็นผิดพลาดครั้งสำคัญที่เขาอาจจะตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ไม่ใช่คุณนะคะ ก่อนหน้านั้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เป็นใครก็ตามนะ แต่รู้สึกว่าสิ่งที่เขาเลือกไปมัน toxic สำหรับเขานะ มันไม่ใช่สิ่งที่ใช่ ไม่ใช่สิ่งที่ ดีสำหรับเขาเลย ตอนนั้นเขาอาจจะหลงผิดนะคะ นั่นแหละ เขารู้สึกได้เลย แล้วก็เสียใจ ตอนนี้ก็ได้แต่ขอร้องให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แบบว่าเปิดทางหรือมีโอกาสให้เขาได้พบคุยกับคุณอีกทีนึงนะ น่าจะเป็นการที่ตัดสินใจผิดพลาดไปแล้วสำหรับเขาคนคนนี้ส่วนใหญ่จะคิดเรื่องการหาเงินนะคะ การลงทุนอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินซะส่วนใหญ่นะ ที่ชอบมุ่งมั่นหาเงินนะ จะ เป็นในเรื่องของแบบนี้มากกว่า เขาจะคิด เอาแต่ หาเงินหาเงินอย่างเดียวนะ ซึ่งก่อนหน้านั้นอาจจะ ไม่ได้ใส่ใจคุณเท่าที่ควรนะคะ และตอนนี้มันทำให้เขารู้สึกได้ว่าสิ่งที่ เขาต้องการที่สุดอะตอนแรกเขาก็คิดว่าเป็นเรื่องของการเงินที่เขามุ่งเน้นในการเสาะหานะเสาะแสวงหามา เพราะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เขามีความสุข แต่ตอนนี้เขากลับรู้สึกว่าการที่ขาดคุณไปนะ มันได้ขาดหายไปความสุขของเขาอะมันได้ขาดหายไปและบางทีเรื่องของความรู้สึกนะ ที่เขาอะเคยรู้สึกดีมีความสุขที่ได้พูดคุยกับคุณได้พบเจอคุณ มันเป็นความสุขที่มากมาย ซึ่งบางที เรื่องของการเงินมันไม่สามารถซื้อตรงนี้นะคะ ที่ทำให้เขามีความสุขใจแบบที่อยู่ใกล้คุณได้นะ ที่ได้พูดคุยที่ได้พบเจอคุณนะ มันเป็นความสุขอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งมันไม่ได้ทัดเทียมเลยนะคะ และก่อนหน้านั้นนะเขาพยายามปรับตัวปรับจูนตัวเองแล้วให้ตัวเองของเขาอยู่ได้นะ แต่รู้สึกว่ามันก็ ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ เขาก็ได้แต่คิดถึงคุณอยู่ดีนะคะ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่า เขารู้สึกได้ด้วยตัวเองแล้วว่าเขาอยากมีคุณในชีวิตนะ เหมือนกับว่าการที่ ขาดคุณไปอ่ะชีวิตมันไม่ได้สดใส มันไม่ได้แบบ เป็นไปในสิ่งที่เขาต้องการมากมายนะ มันมีความชัดเจนในใจเกิดขึ้นนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าสิ่งที่ก่อนหน้านี้นะที่เขาอยู่กับตัวเอง เขาคิดว่ามันมีความสุขแล้ว แค่มีเงินนะมันจะบันดาลให้เขาได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ เขาก็ได้ เลือกไปแล้ว แล้วก็ได้พบว่ามันไม่ใช่เลยนะ มันไม่ใช่ความจริงที่เขา คิดเลยนะคะ สิ่งที่เขาคิดมันไม่เป็นจริงเลยนะ สิ่งที่คิดว่าอยู่ได้ไม่มีคุณก็อยู่ได้ เขามีความสุขได้ด้วยตัวเองขอแค่ว่าเขาหาเงินมา มีความสุขกับสิ่งที่ได้รับนะคะ มีเงินทองเข้ามาหาเขาก็พอแล้วก็เพียงพอแล้ว แต่มันไม่ได้เป็นไปตามที่เขาคิดเลย สิ่งที่เขาได้เลือกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนทางไหน อาจจะเลือกคนผิดนะ คนคุยเยอะไปนะคะ มีคนคุยเยอะ ก็มีความมั่นใจในตัวเองสูงเกินนะคะ คิดว่าไม่เป็นไร ถ้าคุณไม่เห็นความสำคัญของเขา คุณไม่เห็นค่าของเขา คุณจะไปก็ไม่เป็นไร จะออกไปจากชีวิตเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่และแล้ว สิ่งที่เขาคิดไว้มัน ไม่เป็นไปตามคาดนะ มันไม่ใช่ความสุขของเขาเลย เขากลับคิดถึงคุณนะคะที่หายไปจากชีวิตเขาแค่คนเดียว ส่วนคนอื่นๆที่รายล้อมมันไม่ใช่เลย แล้วมันเป็นสิ่งที่เขาไม่ต้องการ แล้วบางทีอาจจะเป็น สิ่งที่มันเป็น toxic สำหรับเขาด้วยนะ อาจจะเป็นคนที่ทำให้ชีวิตเขาวุ่นวาย มีความทุกข์ใจมากกว่าที่คบกับคุณก็เป็นได้นะคะ รู้สึกได้ณตอนนี้อยากจะเลี้ยวกลับมาในชีวิตของคุณนะคะ อยากจะมีคุณ อยากจะหันกลับมา มันก็ น่าจะยากเนาะ แล้วก็รู้สึกว่า เขามีความต้องการคุณตลอดเลยนะ ต้องการที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตแต่แค่ว่าเขานิ่งเงียบเพราะว่าเขามั่นใจในตัวเองแล้วไม่คิดไม่กล้าที่จะไปง้อคุณด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองเหมือนกันนะ คุณก็ไม่ได้เดือดร้อนเงิน คุณก็หาเงินอย่างสนุกสนานของคุณอะ แบบไม่เครียดนะคะ มีคนรู้จักคุณเยอะด้วย มีชื่อเสียงด้วย มีคนเข้าหาเยอะด้วย เขาคิดว่าถ้าคุณกับเขาอะมาเจอกันแล้ว เป็นครอบครัว แล้วมันจะมีความสุขมาก เขาเคยคิดเคยฝัน แต่ว่ามันได้ เป็นไปอย่างที่เขา รู้สึกตอนนี้ก็คือ ชีวิตเขาไม่มีคุณแล้วนะไอ้ความคิดที่เคยจะมีคุณอ่ะมันก็เคยคิดนะ แต่มันไปไม่ถึงตรงนั้นนะ ก็เลยกลับมาคิดถึงคุณแล้วก็อยากมีคุณอยู่ ในชีวิตด้วย และอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้คุณอาจจะมีเสน่ห์นะคะ เขาไม่อยากให้คุณทำตัวให้คนอื่นเข้าหาเยอะแยะมากมายนะ ไม่อยากจะให้คุณไปน่ารักกับใครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ คนที่เข้ามาก็สลับพลังงานกันเอาเองนะ แล้วก็รู้สึกได้ว่าคุณเป็นคนที่ take care ดูแลเอาใจใส่ ทุกคนนะคะที่ดีกับคุณที่เข้าหาคุณด้วย เขาก็เลยยิ่งร้อนใจนะคะณตอนนี้ กลัวความอ่อนหวาน ความอ่อนโยนนะคะ คุณจะไปเข้า ของคุณอะจะไปเข้าตาของคนอื่นนะจะไปเข้าไปทิ่มกระแทกใจคนอื่นให้มาหลงรักคุณมากขึ้นนะ เขาเป็นคนที่กังวลตอนเนี้ย เป็นคนที่เหมือนจะนิ่งนะ แต่บอกได้เลยว่า ในใจเขาอะไม่ได้นิ่งอย่างที่ ภายนอกเขาแสดงออกนะคะ เขายังมีความรักคุณอยากจะกุมมือคุณอีกครั้งหนึ่งอยากจะใกล้ชิดคุณ อยากจะมีความรักกับคุณนะคะ บางทีนะตอนเนี้ยเขาอาจจะกำหมัดอยู่ใน ใจเขาก็ได้นะคะ อาจจะร้อนใจก็ได้ที่ทำอะไรไม่ได้นะ ก็เพราะว่าเขาไม่กล้าที่จะเข้าหาคุณนั่นเองนะ ความรู้สึกของเขานะคะ แล้วก็เขาอาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณเสียใจผิดหวังในความรู้สึกของเขาก็ได้ ที่เขาอาจจะเลือกหนทางผิดนะ ที่คิดว่า อนาคตสิ่งที่เขาเลือกไปแล้วมันดีนั่นเองอาจจะเป็น ตรงนี้ด้วยที่ทำให้เขาไม่กล้าที่จะกลับคืนมา กลับมาพูดคุยกับคุณนะคะ ก็ได้แต่ คิดกังวลใจแล้วก็อยากจะตัดสินใจที่จะเข้าหานั่นแหละนะตอนนี้ ความหวงคุณมีการเกิดขึ้นนะคะในด้านเขามากเลยนะคะ อยากจะเข้าหาแล้วไออีโก้หรือความนิ่งเฉยของเขาที่เขาไม่กล้าต่างๆนานา น่าจะเริ่มปล่อยวางลงแล้วนะคะ แต่ที่เขาไม่กล้าเข้าหาคุณก็คิดว่าคุณต้องไม่ให้อภัย คุณต้องต่อว่าแน่ๆ แล้วอาจจะมีเรื่องของการ ทะเลาะกันเกิดขึ้นแน่ๆนะ ถ้าเขาเข้าหาคุณก่อนหน้านั้นนะคะ เขาก็อาจจะปล่อยเวลาให้มัน เนิ่นนานไปสักนิดนึง ยืดเวลาออกไปนะคะ แต่ดูซิว่ามันจะเป็นไปอย่างที่เขาคิดไหม บางทีบางครั้งการปล่อยเวลาให้นานไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ มันไม่ได้ช่วยให้เขาทะเลาะกับคุณน้อยลงหรือไม่เกิดเหตุการณ์ทะเลาะเกิดขึ้น หรืออาจจะช่วยก็ได้ แต่เขาอาจจะกลับมาในความสำคัญของคุณไม่ทันแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาได้ปล่อยช่วงเวลาให้คุณอยู่คนเดียวเยียวยาตัวเอง คุณก็ได้มองอนาคตต่อไปโดยที่ไม่มีเขาอยู่ด้วยแล้วนะ คุณได้วางแผนอนาคตของตัวเองแล้ว ที่ไม่มีเขานะ นั่นคือสิ่งที่เขาคิดไม่ได้นะคะ สิ่งที่คุณได้ทำไปแล้วนะ การที่ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรทำให้คุณเสียใจทำอะไรที่มันเกิดการแตกหักกันทะเลาะกันนะ ก็ คุณอาจจะ หันหลังไปจริงๆแล้วไม่ได้รอคอยเขาแล้ว เพราะว่าคุณก็เสียใจมากๆ และมันทำให้เขาเสียใจมากเช่นกันนะคะ เขาไม่คิดเลยนะคะว่าคุณจะไปจากเขาจริงๆนะ คิดว่าเดี๋ยวเขาก็น่าจะ หาเวลาหาโอกาสเข้ามา พูดคุยเข้ามาง้อกับคุณนะ แต่บางทีมันก็ปล่อยให้ช่วงเวลาผ่านไปแล้วเขาก็ รู้สึกได้ว่าคุณไปจากเขาจริงๆแล้วนะตอนนี้นะคะ ความกังวลใจ ความเจ็บปวดเสียใจก็เกิดขึ้นฝั่งเขาเลยนะ แล้วก็ความวุ่นวายในใจด้วยนะ ไม่รู้จะทำอะไรยังไงก่อนนะ สิ่งที่เขารับรู้นะตอนนี้ก็คือ คุณไม่ได้คิดจะรอเขาแล้วนะ ก็จะให้รออย่างไรล่ะ จบกันไปแล้วทะเลาะกันไม่ได้บอกให้รอนี่นาใช่ไหมนะคะ ก็นั่นแหละทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจแล้วก็ น่าจะเป็น อะไรที่มันติดชนะเขาอะที่มันทำให้เขาติดต่อคุณไม่ได้ด้วยนะอยากติดต่อแต่ทำไม่ได้นะบางทีบางครั้งไม่ว่าคุณหรือเขาอาจจะมีการบล็อกความสัมพันธ์กันเกิดขึ้น อาจจะบล็อกในใจว่าไม่ติดต่อแล้วเลิกแล้วเลิกคุยเลิกคบหรือบล็อกกันจริงๆบล็อกกันทุกทางก็ได้นะคะ นั่นแหละมันจะเป็นความรู้สึกแบบนี้จะเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นนะ ไม่รู้ว่าจะตรงกับใครบ้างนะคะเป็นดวงสุ่มขึ้นมาแล้วก็ ถ้าใครเข้ามาชมมาฟังและเป็นพลังงานของตัวเองก็ แสดงตัวด้วยได้เลยนะแล้วมาดูกันต่อว่ามันจะเป็นความรักยังไงเกิดขึ้นนะคะ เขาได้รู้แจ้งแล้วนะคะเขาได้รู้ชัดเจนแล้วว่าคุณเป็นคนดีที่สุดสำหรับเขา ที่เขาได้พบเจอมานะ เป็นคนที่เขาได้เห็นคุณค่าแล้วตอนที่คุณหันหลังแล้วก็เงียบหายไปจากเขา เขาได้รับรู้ถึงความรู้สึกของตัวเองนะ ว่าในใจเขา ต้องการคุณแค่ไหน ต้องการมีคุณในชีวิตแค่ไหน จากคุณหันหลังไปจากเขานะ จากที่เขาไม่ได้พูดคุยกับคุณนะเขารู้สึกเงียบเหงาเหลือเกินรู้สึกคิดถึงคะนึงหามากมายนะคะอยากจะกลับมาตั้งหลายหนแต่ทำไม่ได้หรือไม่ได้ทำนะคะนั่นแหละเป็นสิ่งที่เขา ด้านเขาอยู่ เกิดขึ้นอยู่นะตอนนี้นะเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นอยู่นะ แต่บางคนอาจจะสลับสับเปลี่ยนก็ได้อาจจะเป็นทางด้านคุณก็ได้ที่เกิดพลังงานแบบนี้ขึ้นมานะ และอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกับจะมีเป้าหมายของตัวเองแล้วนะไม่รอต่อไม่รอแล้วนะไปต่อแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย วางแผนในชีวิตแล้ว แต่เขาก็เช่นกันเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจมากเลยนะคะ ที่จะ อยากมีคุณอะอยากมีแต่ไม่ลงมือทำมันก็แปลกเนาะหรือไม่กล้าที่จะติดต่อคุณนะคะเป็นความรู้สึกในด้านนี้ เขาอยากจะให้คุณให้โอกาสเขาอยากให้คุณเชื่อใจเขาอีกทีหนึ่งนะมันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นในด้านของเขานะ ที่แม่หมอเจอตอนนี้ก็คืออยากให้คุณ ให้โอกาส นะคะเขาจะไม่ให้ โอกาสที่คุณให้มันเสียเปล่าเลยนะดูแล้วเขาจะเห็นคุณค่าคุณมากเลยนะคะ อยากจะมีความรักอยากจะเป็นคู่รักกันเกิดขึ้นนะคะคิดว่าคุณกับเขาน่าจะปรับจูนกันได้ น่าจะเข้ามาพูดคุยกันได้นะ มันก็จะเป็นพลังงานแบบนี้เกิดขึ้นอยู่เลยนะ เหมือนกับเขาว่าเขามั่นใจอะว่า ถ้าเขามีความมั่นคงกับคุณน่ะนะ คุณน่าจะเห็นใจเขา เขาคิดประมาณนั้นนะคะ เขาเข้ามาในครั้งเนี้ยเขาน่าจะมีความมั่นใจ มีความมั่นคง มีความชัดเจนให้กับคุณมากๆเลย และที่สำคัญ ไม่ว่าคุณจะ วากจะทะเลาะกับเขาอย่างไร เขาน่าจะยอมคุณแหละ ตอนแรกเขาไม่กล้าที่จะเข้ามานะคะ อาจจะมีความ หวาดกลัวว่ากลัวคุณจะ ทะเลาะ กลัวคุณจะพูดจาแรงๆตรงๆใส่เขานะ เขาก็ไม่กล้าที่จะเข้ามา แต่ ถ้าเขาไม่ทำเขาสูญเสียคุณไปแน่นะ เขาจะกล้าเข้ามาแล้วก็ ทำตัวแบบว่าไม่งัดข้อกับคุณด้วยนะ ในการที่จะเข้าหาในครั้งนี้ วางแผนใหญ่เลยนะ ว่าจะเข้ามาอย่างไรให้มันดูดี ให้คุณใจเย็นกับเขามากมายนะคะ อาจจะ เป็นเพราะว่าเขารู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณแล้วนะ ตอนแรกเขาก็คิดว่าคุณเป็นคนที่ พูดอะไรก็เชื่อนะ ก็ตอนนั้นน่ะคุณรักเขาไง อะไรคุณก็อาจจะเชื่ออะไรคุณก็อาจจะยอม แต่มาตอนหลังเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกได้ว่า เขาไม่เห็นคุณค่าคุณ หรือเขาไม่มีความใส่ใจ กับคุณนะคะ สิ่งที่คุณให้ ความรัก ความเอาใจใส่กับเขาไปอ่ะ มันเหมือนกับให้ไปแล้วก็หายไปเลยนะ ไม่ได้ตอบกลับมาเลยนะ คุณอาจจะหมดความอดทนที่จะเอาใจใส่เขาแล้วนะคะ ที่จะมีความรักให้ฝ่ายเดียวแล้วก็ตามนะ ก็มันจะมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นที่ทำให้คุณต้องเด็ดขาดกับเขาอะนะ คือทำดีไปแล้วเขาก็ไม่เห็นค่านั่นแหละ ก็ต้องกลับมารักตัวเองนะคะ แต่เขาก็มีความมั่นใจมากเลยว่าอยากจะเอาชนะใจคุณ แต่ดูเหมือนว่า คุณ ตอนเนี้ยคุณมีพลังงานที่คุณมีอะไรทำแล้วมันเกิดความที่พัฒนาก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะคะ ในเรื่องของด้าน ชีวิตคุณอาจจะเป็นการงานหรือสิ่งที่คุณทำอยู่ณตอนนี้ มันสามารถก้าวหน้าไปได้ตลอดนะคะ มันมีคนถ้าการงานที่คุณอาจจะทำค้าขายหรืออะไรก็ตาม มันจะมีคนติดตาม มีคนชื่นชอบคุณมากๆ เห็นด้วย คุณเป็นผู้นำได้เลยนะคะ นั่นก็คือ พลังงานด้านคุณ และเขาก็อยากจะเข้ามา ไม่ว่าจะช่วยเหลือเข้ามาดูแล คุณให้มากกว่าเดิมนะ จากแต่ก่อนเขาอาจจะไม่ชัดเจน เพราะอะไร เพราะเขาเข็ดกับการที่คุณเดินออกไปจากเขา มันทำให้ชีวิตเขามันไม่มีความรู้สึกที่มีความสุขเลยนะ มันเป็นความรู้สึกแย่ๆที่คุณเดินออกไปอ่ะ ความรู้สึกดีของคุณอ่ะ มันได้ลบหายไปแล้วนะคะ มันได้ ล้มหมดแล้วไอ้ความรู้สึกดีๆที่คุณมีให้เขาอ่ะ ล้มละลายหายไปเลยนะคะ คุณได้กลับมารักตัวเองแล้วมุ่งหน้า ตั้งหน้าตั้งตาในเรื่องของการงานมุ่งหน้าหาเงินมากกว่านะ และแล้ว เขาก็ อยากจะให้โอกาสดีๆและบางทีบางอย่างที่เขาเข้ามา เขาอาจจะนำเรื่องราวดีๆมาพูดคุยกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโอกาสในเรื่องของการงานการเงินก็ได้ เพื่อที่จะมี หัวข้อที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณนะ เพราะว่าคนคนนี้เขาไม่กล้าดูแล้วอะนะ เขากลัวนะคะ กลัวคุณ ทะเลาะ กลัวคุณไม่สนใจ กลัวคุณตัดใจไปจากเขา ฉะนั้นเขาก็อาจจะนำเรื่องราวดีๆเข้ามาพูดคุยกับคุณนะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการงานหรือการเงินก็ได้ บางคนอาจจะแค่ชวนคุณทำอะไรสักอย่างร่วมกันนะคะ หรือก่อนหน้านั้นคุณอาจจะมี งานหรือทำอะไรร่วมกันแล้ว แต่มันก็ไม่ไปถึงฝั่งนะ แล้วก็รู้สึกได้ว่า เขาอยากจะเข้ามาเอาชนะใจคุณนั่นแหละนะคะ รู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ต่อความรู้สึกเขามากนะ พยายามจะหากลวิธีนะคะ ที่เข้ามาพูดคุยกับคุณ ในด้านคุณคุณอาจจะมีความลังเลเกิดขึ้นนะ ถ้าเขาเข้ามาพูดคุยแล้วอ่ะ จากที่คุณมั่นใจว่าคุณจะไม่รับฟังเขาแล้วนะ ก็อาจจะมีความลังเลเกิดขึ้น นะคะ และบางทีบางครั้งบางคนนะคะ ในบางกรณี ก็อาจจะ คิดว่าจะให้โอกาสเขาก็ได้นะ จะมีบางพลังงานนะคะ แต่ก็ยังสิ่งที่คุณลังเลก็คือคุณกลัวว่าเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นที่คุณเสียใจที่ผ่านมา มันจะทำให้ คุณเสียใจผิดหวังอีกทีนะ มันเลยมีความลังเลเกิดขึ้นกับคุณนั่นแหละ แต่ว่าเขาต้องมาแก้ไขในความรู้สึกแบบนี้กับคุณก่อนนะ มันถึงจะไปได้ด้วยกันได้นะ นี่ก็คือความรู้สึกของคุณกับเขา แต่บอกได้เลยว่าพลังงานที่เขาคิดถึงคุณน่ะ มากมายเลยนะ แล้วก็เริ่มห่วงมากๆด้วย ไม่อยากให้คุณไป ทำตัวน่ารักกับใครนะคะ จะเป็นพลังงานนี้เด่นชัดมาก เขาอยากจะเข้ามาพูดคุยกับคุณแล้วนะ ก็ดูกันว่า ฝ่ายคุณจะ ให้โอกาสเขาไหมนะคะ ก็แล้วแต่กรณีเนาะให้คุณคิดพิจารณาเอาเองนะคะว่า สมควรที่จะได้รับ การให้อภัยจากคุณไหมนะคะ เพราะว่า มีคนที่จะดื้อดึงนะคะที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณให้ได้นะ ขอดูพลังงานต่ออีกนิดนึงนะว่า มันจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ เขามีความที่แบบเครียดฉุนเฉียวมากในตอนที่ไม่ได้พูดคุยกับคุณนะ นั่นแหละ แล้วก็คิดไม่ออก และอีกอย่างถ้าเข้ามาพูดคุยกับคุณอ่ะ คุณอาจจะ ตวาด หรือพูดไม่ดีกับเขาก็ได้ อาจจะมีอาการฉุนเฉียวใส่เขาด้วยก็ได้นะ เขาเลยไม่กล้าที่จะมาเจอหน้ามาปะทะกับคุณนะคะ นั่นแหละ แต่อะไรที่เขา เคยทำผิดพลาดไป การเข้ามาครั้งเนี้ยเขาจะมีคำมั่นสัญญา บางทีก็สาบงสาบานหรือพูดคุยต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรหรือให้คำมั่นสัญญากับคุณได้เลยนะ เหมือนจะมีคำชัดเจนนะคะที่เขาจะให้กับคุณให้คุณมั่นใจเขาให้ได้นะ เพื่อให้คุณ ทั้งมั่นใจและให้โอกาสเขาแหละ เขาจะมีคำพูดต่างๆนานานะคะ เข้ามา ก็พยายามจะหากลวิธีเข้ามาพูดคุยกับคุณนั่นแหละนะ พยายามคิดทุกอย่างนะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะไปเชื่อคนอื่นด้วยนะ อาจจะไม่เป็นของตัวเอง แล้วก็ นั่นแหละ สิ่งที่เขาอาจจะหลงผิดไปนะคะ แต่สิ่งที่เขาหลงผิดไปก็ทำให้ชีวิตเขา ไม่ก้าวหน้าด้วยนะ มันเป็นความรู้สึกที่ วนกลับมาหาคุณอยู่เรื่อยนะคะ ไปจากคุณไม่ได้นะ อยากจะพูดคุยไกล่เกลี่ยกับคุณมากๆเลย ตอนนี้ความรู้สึกของเขาอะ ลืมคุณได้ไง ลืมไม่ได้นะคะ คิดถึง เหมือนสะกดวิญญาณเอาไว้นะ คิดถึงตลอดนะ ไม่ว่าจะ ในช่วงเวลาไหนนะ กลางวันก็คิดถึงกลางคืนก็คิดถึง ยิ่งตอนกลางคืนว่างละจากการงานนะคะ จากผู้คนอยู่ในห้องตัวเองนะคะ นั่นแหละคิดถึงมากเลย ลืมไม่ได้ คนคนนี้ลืมไม่ได้ ลืมคุณไม่ได้ ก็พยายามจะทำความดีให้สิ่งดีๆเข้ามานะ เขาคิดอยู่ ก็ทำทุกอย่างแล้วอะทุกวิธีแล้วอะแต่ ความรู้สึก หรือความคิดถึงนึกถึงคุณนะมันไม่ได้จางหายไปเลยมันเป็นพลังงานของ ความคิดถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเก่าๆนะคะที่ คิดถึงคุณอะมันไม่จางหายเลยนะบางทีมันอาจจะลดน้อยไปบางครั้งเขาเลิกสนใจบางทีเขาอาจจะไม่อยากส่องคุณแล้วเพราะว่า ยิ่งส่องยิ่งทรมานเขาก็อยากตัดใจนะบางทีเขาไม่ส่องแต่เชื่อเลยว่าเขาจะกลับมา ส่องคุณอีกแล้ว เขาจะอดทนไม่ได้เลยนะเขากลับมาอีกทีอ้าวมีคนพูดคุยมีคนมาชอบคุณเยอะขึ้นตอนนี้ร้อนใจมากขึ้นกว่าเดิมนะคะเดี๋ยวคุณจะได้ข่าวจากเขานะว่าเขาจะทักมาหาคุณนั่นแหละ เขาอยากจะเข้ามาดูแลคุณเต็มที่เลยนะดูแลเอาใจใส่คุณมากขึ้นจากเดิมเขาอาจจะ ดูแลคุณนิดเดียวหรือไม่เยอะเท่าครั้งนี้ที่จะเข้ามานะคะก็เป็นความรู้สึกที่เดียวดายบางคนบางทีก็ป่วยด้วยช่วงเวลาที่เขาไม่สบายเขายิ่งคิดถึงคุณหนักมากนะ นั่นแหละกลางคืนก็คิดถึงคุณหนักมากนอนไม่หลับนะคะ บางทีก็ ปรับตัวเองไม่ได้เลยเหมือนกันนะกลางวันก็ต้องทำงานกลางคืนอยากจะนอนนะนอนไม่หลับ บางทีพยายามจะนอนตั้งให้ไวแล้วอะอาจจะไม่หัวค่ำก็ตามอาจจะนอนไวกว่าเดิมนะ บางทีร่างกายเพลียๆอยากจะหลับอยากจะนอนแต่เดี๋ยวก็ตื่นมาตอนดึกแล้วก็นอนไม่หลับอีกนะคนคนนี้จะเป็นแบบนี้นะที่ผ่านมา ฉะนั้นเขาอยากจะแก้ให้ตรงจุดก็คือสิ่งที่เขาคิดถึงก็คือคุณนะอยากจะเข้ามาพูดคุยแล้วก็ทำทุกอย่างให้มีคุณอีกครั้งหนึ่งเขาจะทำสุดฝีมือ <laughs> สุดที่เขาจะทำได้เลยนะคะทำให้คุณเชื่อใจก็บอกแล้วว่าอาจจะมีคำพูดคำมั่นสัญญาอะไรกับคุณนะหรือคนคนนี้ที่เคยมีคำมั่นสัญญากับคุณแล้ว ที่ผ่านมาแต่เขาทำไม่ได้มันเลยเป็นอะไรที่ติดค้างในใจเขานะทำให้เขาแบบ ต้องทุกข์ทรมานคิดวนกลับอยู่นั่นแหละนะคะว่าเขาเคยพูดอะไรกับคุณแล้วแต่เขาไม่ได้ทำหรือทำไม่ได้ มันทำให้ความรู้สึกเขาแย่มากๆนะนั่นแหละค่ะเขาต้องกลับมาแก้ไขนะคะมันเป็นพลังงานที่เขาต้องเจอเขาต้องพบเจอนะแล้วก็ ต้องกลับมาแก้ไขในสิ่งที่เขาได้พูดไปแล้วนะก็อาจจะเป็นพลังงานนี้นะคะโดยรวมเนาะก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะไม่รู้จะตรงกับใครหรือเปล่านะคะ ถ้ามีเจ้าของพลังงานแล้วก็ แจ้งให้แม่หมอทราบด้วยนะคะแต่ในทิศทางของคุณนะที่เขาจะเข้ามาคุณมีความสุขของคุณแล้วคุณมีความสุขอยู่กับตัวเองอยู่แล้วนะแต่คุณจะเลือกให้เขา มาแก้ไขหรือเปล่านะคะ คุณก็ไปบอกเขาได้เลยนะคะว่าต้องการให้แก้ไขไหมต้องการให้ขอโทษไหมหรือพอเหอะจบเหอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คิดให้เขามาอยู่ในชีวิตของคุณแล้วนะ ก็มันเป็นพลังงานแบบนี้เกิดขึ้น แต่ดูเหมือนว่าคุณกับเขามีส่วนที่คล้ายคลึงกันนะคะ ที่เคยแบบ มีความคิดอะไรคำพูดอะไรอยู่ด้วยกันแล้วมันคลิกกันง่ายนะ อยู่ด้วยกันแล้วมัน smooth กันง่ายขึ้นนะคะ ที่ผ่านมา แต่ว่ามันก็มีอุปสรรคทำให้คุณกับเขาได้สั่นคลอนไปแล้วนะ นั่นแหละค่ะ เป็นสิ่งที่เขาได้พบเจอณตอนนี้ แล้วก็ทำให้เขาวิตกกังวลมากมาย จนกินไม่ได้นอนไม่หลับหรือสุขภาพเขาแย่ไปเลยนะคะ ทั้งๆที่เขาก็พยายามจะปรับจูนตัวเองให้อยู่ให้ได้แล้วนะ แต่มันทำไม่ได้นะคะ ก็เพราะการกระทำของเขานั่นแหละ ยังไงก็รับพิจารณาด้วยนะคะว่าพลังงานแบบนี้จะเป็นพลังงานของใครนะคะ แต่มันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะ ไม่ว่าคุณจะเลือกแบบไหน เดี๋ยวฝากติดตามฝากกดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอให้มีความสุขสมหวังเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ